สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ ราคาแบบสุดคุ้มเลยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด สิบสาม ไร่เลยนะคะ มีบ้านให้ด้วยค่ะ ราคา สองล้านเจ็ดแสน บาท ถูกใจสามารถต่อรองได้ ราคาสามารถลดได้อีกนะคะ ซึ่งบนพื้นที่แปลงนี้นะคะ มีบ้านพักค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีครบทุกอย่าง ภายในอย่างสวยค่ะทุกท่านทำฝ้าหลุมด้วยนะคะ มีแอร์ สี่ ตัวค่ะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องเก็บของ มีห้องครัวแบบกว้างมากๆ และมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ มีแปลงสำหรับการทำนาค่ะ มีสระน้ำนะคะ ไว้หนึ่งบ่อ สามารถเลี้ยงปลาได้ มีน้ำบาดาลไว้ใช้ค่ะ ไม่ขาดน้ำแน่นอนนะคะ และบนพื้นที่ยังมีต้นไม้ผลไม้อีกหลากหลายชนิด มีแปลงพืชผักสวนครัว มีเล้าสำหรับไว้ เก็บข้าวเลี้ยงไก่ได้นะคะ มีศาลานั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากมีบ้านสวน มีครบทุกอย่างพร้อมเข้าอยู่นะคะ แปลงนี้นะคะตั้งอยู่ที่บ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่ห่างจากวัดป่าบ้านตาด หก กิโลเมตรนะคะ เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสน บาทได้ที่ดิน สิบสาม ไร่เลยนะคะ พร้อมกับบ้านพักด้วย สนใจโทรคุยสอบถามและติดต่อค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อนัดเข้าชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ